ที่ญาติโยมเห็นอยู่ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของการเดินทางไปฉลองศรัทธาญาติโยมที่ร้านอาหารบาง ร้านอาหารโตเกียวนะซึ่งก็เป็นเจ้าภาพประจำวัน วันจันทร์ทุกวันจันทร์ก็จะมาฉลองศรัทธาญาติโยมที่ร้านโตเกียวนะอีกไม่กี่นาทีก็จะถึงแล้วคุณโยมนะ ก็จะเป็นร้านของคุณโยมเตือนใจก็เป็นร้านของคนไทยซึ่งตั้ง ซึ่ง ประกอบกิจการมาประมาณห้าปีกว่าแล้วนะ ตอนนี้คณะสงฆ์วัดบุตรก็กำลังเดินทางมาฉลองศรัทธา สำหรับธรรมะที่ประกอบการ มาฉลองศรัทธาญาติโยมในครั้งนี้ประกอบวิดีโอชุดนี้ก็เป็นธรรมะเกี่ยวกับ อาหารอาหารคนเรามีสี่อย่างก็คือ หนึ่งกวลิงกาลาหารอาหารคือกับข้าวของข้าวของหวานที่เรารับประทานเข้าไปแต่ละวัน สองมโนสัญเจตนาหารอาหารคือกำลังใจที่ทุกคนในสังคมจะต้องมีกำลังใจให้แก่กันและกัน ต้องมีการแสดงออกต่อกัน ในทางที่เป็นการให้กำลังใจ ต่อมาก็คือ ต่อมาก็คือ ปุญญาณอาหารอาหารคือวิญญาณอาหารคือวิญญาณก็คือบุญกุศลที่เรา ทุกคนต้องร่วมกันทำนะ ต่อมาก็คือผัสสะอาหารอาหารคือกำลังใจ ขออภัยอาหารคือผัสสะที่เกิดจากทางตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เราทำดีก็เกิด มีความประทับใจมีความแช่มชื่นเบิกบานตอนตอนนี้ก็ถึงถึงร้านพอดีเจ้านะธรรมะ ก็เป็นอันว่า จบลงพอดีแล้วจะพาญาติโยมไปดูบรรยากาศภายในร้าน ก็ขอเชิญญาติโยมชาวพุทธเรา เข้าไปชมร้าน โตเกียว ซึ่งก็เป็นร้านของโยมเตือนใจเป็นเจ้าภาพประจำวัน วันจันทร์โยมนะ ขออนุญาตพา พาชาวพุทธมาเยี่ยมชมร้านนะ อันนี้เป็นเจ้าของร้านนะ ของร้าน โยมโต๊ดนายโยมโต๊ดเจ้าของร้านที่อยู่เคาน์เตอร์นะนี่บรรยากาศภายในร้าน ร้านใหญ่นะคุณโยมมา มีโอกาสมีเวลามาทางนี้ก็มาแวะได้ในร้านโตเกียว บริหารโยมโดยคุณโยมเตือนใจ ร้านใหญ่โอโถงนะคุณโยมนะร้านใหญ่โอโถงสวยจัด ที่ได้อย่างสวยงาม แถวนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นฝรั่งนะ